สำบายดีพี่น้องป้องปาย มื้อนี้ผมมีเรื่องมาบอกมาจากับพี่น้องเนาะ ตามฮีต 12 ของเฮานั่นนะ คันเดือนนี้ก็บุญเดือน 4 นี่เนาะ เป็นบุญผะเหวด หรือเป็นเรื่องราวของพระเวสสันดร ที่หลายคนเคยอ่านเคยศึกษาหั่นล่ะ บุญเดือนอ้าย บุญข้าวก่ำ บุญเดือนยี่ บุญคูณลาน บุญเดือน 3 บุญข้าวจี่ บุญเดือน 4 บุญผะเหวด บุญเดือน 5 บุญบั้งไฟนะ ตามฮีต 12 อะนะ หลายบ้านหลายที่ โดยเฉพาะประเพณีลาวเฮานี่เนาะ ประเพณีลาว บ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวหรือว่าอยู่อีสานนี่ บุญเดือน 4 นี่บุญผะเหวด เฮ็ดบุญผะเหวดหรือบุญมหาชาติหั้นนะ หลายบ้านหลายที่หลายบ่อนเฮ็ด จัดงานยิ่งใหญ่เนาะ ทีนี้ผมอยากสิถามว่า ในมุมมองของพี่น้องนี่เนาะ พระเวสสันดรเนี่ยเป็นคนจั่งใด เฮาจึงได้ยกย่อง เฮาจึงได้เอามาเป็นงานบุญ ยกย่องพระเวสสันดรว่าเป็นบุคคลที่น่าเคารพนับถือ เฮ็ดทานยิ่งใหญ่ แม้กระทั่งทานลูกทานเมียก็ยังทานได้จั่งซี้นะ พี่น้องคิดเห็นจั่งใดเกี่ยวกับประเด็นนี้เนาะ ซึ่งผมบ่ได้ว่าสิยกมาให้มันยุแยงตะแคงรั่ว หรือว่าให้มาเถียงกัน ผิดเถียงกัน หรือสิไปกระแสะอิหยังเด้พี่น้อง แต่ว่ายุคเฮานี่มันเป็นยุคสมัยใหม่เนาะ มันต้องเป็นยุคที่เว้ากันด้วยเรื่องเหตุและผล มันต้องมี มันต้องอธิบายได้แหมพี่น้อง มันต้องเมคเซนส์ มันต้องมีเหตุผล ซึ่งเฮาเว้ากันนี่ก็เว้ากันด้วยเหตุและผลเนาะ เป็นเรื่องของสมัยยุคก่อนพุทธกาลพุ้นนะ ก่อนที่พระพุทธเจ้าสิตรัสรู้อีก เป็นยุคที่ว่าพระพุทธเจ้าเสวยชาติเป็นพระเวสสันดรนี่เฮ็ดทานเพื่อสะสมบุญบารมี สิได้มาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านี่ สำหรับคนรุ่นใหม่นะพี่น้องเนาะ สำหรับคนรุ่นใหม่ โอ้ คนรุ่นใหม่ก็ต้องตั้งคำถามแล้วว่า จั่งใดเฮาจั่งไปยกย่องคนที่ทานลูกทานเมีย คนที่ปะลูกปะเมีย คนที่ขายลูกขายเมียเพื่อสิผลประโยชน์ของเจ้าของ คือหมายความว่าพระเวสสันดรนี่ทานทุกอย่าง ทานฮอดลูกทานฮอดเมีย เพื่อสิได้สะสมโพธิญาณ สะสมบุญบารมีนี่นะ ตามความเชื่อทางพุทธเฮานี่นะ ว่าต้องสิเป็นนั่นเป็นนี่ก็ต้องสะสมบุญบารมีก่อน <coughs> ต้องทานลูกทานเมีย ซึ่งเป็นทานมหาทาน ปัญจมหาทาน ทานร่างกาย ทานชีวิต ทานภรรยา ทานบุตรจั่งซี้นะ ซึ่งปุถุชนธรรมดาเฮ็ดบ่ได้จั่งซี้นะ บ่มีผู้ใดเฮ็ดได้นะ มันตัดใจบ่ขาด มันเฮ็ดบ่ได้สิทานเมียทานลูกเจ้าของไปนี่นะ แต่ถ้าไปถามทางพระ เพิ่นก็สิว่า พวกเจ้าบ่เข้าใจ มันต้องอธิบายว่าการทานนั่นเป็นมหาทาน เพื่อสิได้สะสม เพื่อสิได้บรรลุโพธิญาณ ซึ่งเป็นญาณที่ใหญ่ สร้างคุณประโยชน์ให้แก่มวลมนุษยชาติ เพิ่นก็อธิบายไปล่ะ อธิบายตามหลักของพระนั่นละ <coughs> แต่ว่าเว้าของเรื่องของปุถุชนเฮาเนาะ คนธรรมดาเฮานี่เนาะพี่น้องเนาะ ห่วย ลูกเมียเขาก็มีจิตมีใจ ทานลูกทานเมียได้นี่ก็ โอ้ ใจอำมหิตเติบละ เห็นแก่โตคัก คือจั่งคนที่ว่ามีลูกมีเมียแล้วเลี้ยงเขาบ่ได้ก็หนีออกไปบวชนั่นนะ คนจั่งซี้น่ายกย่องอยู่บ่ หรือว่าคนสมัยก่อนสมัยเก่าถือว่าเมียถือว่าลูกนี่เป็นทรัพย์สินจั่งซี้นะ สิขาย สินั่นสินี่ก็หลาย เห็นบ่ คนทางเหนือ คนทางภาคเหนือ แต่ก่อนเนี่ยขายลูกขายเต้า แม่ญิงให้ไปขายให้คนกรุงเทพฯเอาไป เห็นบ่ ไปเป็นโสเภณี ไปเป็นอิหยังอยู่ในซ่องในหยังนะ ไปมาติดเอดส์ติดหยังตาย โอ้ย เป็นตาอีตน คือจั่งว่าพ่อแม่นี่บ่มีความฮักต่อลูกเลยบ่ มองลูกเป็นเพียงทรัพย์สินบ่จั่งซี้นะ เป็นหยังคือเฮ็ดได้เนาะ มันเว้ากัน คือผมก็ตั้งข้อสงสัยอยู่ว่า ในว่าเป็นหยังเฮาต้องไปยกย่องนะ คนแบบนี้นำ คนที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนโตแหมนะ ทานลูกทานเมียเพื่อสิได้ให้เจ้าของบรรลุนั่นบรรลุนี่ ได้นั่นได้นี่ว่าซั่นนะ โดยที่บ่คิดเห็นใจลูกเมียว่าเขาเจ้าสิเป็นจั่งใด เขาเจ้าสิไปตกระกำลำบากจั่งใด ทานให้ชูชก เห็นบ่ ชูชกมัดแขนมัดขาดึงไป ห้วย ถ้าแม่นคนจั่งเฮานี่มันบ่ได้แล้วเนาะ บักชูชกมึงตายแท้ละวะ แต่มึงเฮ็ดปานนั้นนั่นน่ะ นี่มองในฐานะผมเป็นพ่อคนหนึ่งเด้พี่น้อง ผมก็มีลูกคือกัน ถามว่าผมเฮ็ดได้บ่ เฮ็ดบ่ได้ ถ้าบอกว่าผมจะต้องสะสมโพธิญาณเพื่อผมสิไปบรรลุนั่น ผมบ่อยากได้ดอกอันนั้นน่ะ ผมสงสารลูก ผมเห็นใจลูก เฮ็ดบ่ได้ จั่งใดก็เฮ็ดบ่ได้ อันนี้มุมของเฮาเด้ ถ้ามุมพระนี่ โอ้ย เพิ่นสิอธิบายไปต่างๆ นานาล่ะว่า โพธิญาณนั่น มันเป็นญาณใหญ่ มันสิสร้างคุณูปการต่อมวลมนุษยชาติ ลูกเมียนั่นก็เป็นเรื่องเล็กน้อยดอก เพราะพระพุทธเจ้า เพราะพระเวสสันดรเพิ่นฮู้อยู่ว่า เดี๋ยวพ่อเพิ่นก็มาไถ่ อันนี้มาไถ่ อันนั้นมันเป็นข้ออ้างแหมพี่น้อง ผมว่ามัน มันอ้างบ่ขึ้นแหม บ่ฮู้ละว่าคนพุทธเฮาสิคิดจั่งใด คนที่ว่าทานนี่ โอ้ ยิ่งทานหลายก็สิได้หลาย ทานอันใดที่เขาบ่ทานก็สิได้หลาย จักได้บ่ได้บ่ฮู้พี่น้อง พระเพิ่นก็เว้าแล้ว พระเพิ่นก็เทศน์แล้ว เพราะเพิ่นอยากให้โยมทานเนาะ พี่น้องว่าบ่ ห่วย ถ้าโยมทานหลายเท่าใดแฮ่งจะดีตั๊ว พระแฮ่งจะได้ เบิ่งแหน่ไปเทศน์พระเวส 13 กัณฑ์นี่ เทศน์ไปเทศน์มาก็ ไปไปมาก็ฮ้องหาให้โยมมาทานละ เอาย่ามเอาหยังมาวางไว้ โอ้ย เป็นหยังโยมอยู่นี่บ่มีทานมีหยัง แต่ละกัณฑ์แต่ละกัณฑ์ก็เอิ้นหาแต่ทาน เอิ้นหาทานอิหยัง ทานเงิน ให้ญาติให้โยมมาฟังทาน ได้ทานเงินทานหยังไปนะ เพิ่นบ่ฮู้ว่าคนอีสานหรือว่าคนลาวเฮานี่จึงมีความเชื่อว่า ถ้าฟังเทศน์พระเวสสันดร 13 กัณฑ์แล้วสิได้บุญ สิได้อานิสงส์อย่างมหาศาลนะ ผมบ่ฮู้ว่ามันได้บ่ดอกพี่น้อง แต่ว่าผมก็ตั้งข้อสงสัยอยู่ว่า เป็นหยังเฮาจึงมีความเชื่อเรื่องนี้นะ เรื่องนี้ ถ้าฝรั่งมันแนมนะ ฝรั่ง ทางฝั่งฝรั่งแนมเขาก็ว่า ห่วย เขาบ่ยกย่องเด้อคนแบบนี้ คนเห็นแก่โตเห็นแก่ได้จั่งซี้นะ ถ้าคนพุทธเฮาแนม โอ้ ฝรั่งมันบ่ฮู้เรื่องอิหยังดอก มันบ่ฮู้บุญฮู้กรรมดอก พุ้น เพิ่นแนมไปพุ้นน่ะ ความเชื่อของคนเฮามันบ่คือกันเด้พี่น้อง โอเคล่ะ โลกยุคสมัยก่อนนี่เนาะ ยุคสมัยพระเวสสันดร มันอาจสิเป็นโลกที่มีความเชื่อแบบหนึ่งนะ ความเชื่อที่ว่าผู้ชายนี่เป็นประเสริฐเลิศล้ำล่ะ แม่นบ่ เมียลูกนี่เป็นทรัพย์สินของสามีของผัวนี่นะ ของพ่อนี่นะ สิขายสิเฮ็ดจั่งใดก็ได้จั่งซี้นะ อันนั้นมันเป็นความเชื่อของโลกยุคก่อนนะพี่น้องเนาะ โลกยุคใหม่มันบ่มีความเชื่อแบบนั้นแล้ว ลูกเมียเขาก็มีชีวิตมันเท่าเทียมกันนะ มันบ่มีผู้ใดเป็นเจ้าของผู้ใด แล้วพ่อแม่นี่เด้ พ่อแม่นี่ยังสิเฮ็ดจั่งใดกับลูกก็ได้บ่ มันบ่แม่นล่ะพี่น้อง มันเบิดยุคเบิดสมัยแล้วแหม ผมว่าเรื่องพระเวสสันดรนี่ สิให้คนรุ่นใหม่เขามาเชื่อ เขามาฟัง เขามานั่งฟังนี่ ผมว่ายากล่ะพี่น้อง ที่เขาสิเชื่อนะ เพราะว่ามันบ่เมคเซนส์ มันบ่มีเหตุมีผลนะ การบริจาคทานก็บริจาคแต่พอดีพองามติ เฮาบ่จำเป็นต้องไปบริจาคแม่มันซุสิ่งซุอย่าง มีหยังก็บริจาค เพื่อว่าเฮาสิได้บุญได้นั่นได้นี่นะ ซึ่งเฮาบ่ฮู้ว่าเฮาได้บ่พี่น้อง ตายแล้วไปไสก็ยังบ่ฮู้เลยซุมื้อนี้นะ แล้วเป็นหยังต้องไปบริจาคขนาดนั้นนะ แล้วเป็นหยังเฮาคือบ่อยู่ให้มันอยู่แบบว่าเกิ่งๆ กลางๆ บริจาคแต่พอประมาณ บริจาคแต่ว่าบ่ให้เดือดร้อนเจ้าของ บริจาคแต่ว่าบ่ให้เดือดร้อนครอบครัวลูกเมีย ความสุขมันคือหยังพี่น้อง ความสุขเดี๋ยวนี้เนี่ยผมว่ามันคือการได้อยู่กับครอบครัว มันคือการได้ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัว อยู่นำกัน กินข้าวนำกัน เฮ็ดหยังมีกิจกรรมนำกันเด้ ความสุขมันบ่ได้ว่ามันสิไปอยู่โลกหน้าเด้ ที่ว่าเฮาคิดว่าเฮาต้องเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เพื่อโลกหน้า เฮาบ่ฮู้แหมว่าโลกหน้ามันมีแท้บ่ ตายแล้วไปเกิดแท้บ่ก็ยังบ่ฮู้นะ ฮู้แค่ว่าเฮาเฮ็ดปัจจุบันนี่ล่ะมันดีนะ ความสุขผมคือการได้อยู่กับครอบครัว ได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กับครอบครัว กินข้าวเฮฮาปาร์ตี้กัน สิให้ผมว่า โอ้ย ผมต้องเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เพื่อชาติหน้า เพื่อบุญบารมีในอนาคตนี่ คนพุทธเฮานี่บางเทื่อผมก็งงคือกันว่า บางเทื่อบอกว่าศาสนาอื่นเป็นศาสนาที่งมงาย แต่กลับมามองเจ้าของว่าเป็นศาสนาที่มีเหตุผล ไปเบิ่งแล้วก็มีแต่เรื่องงมงายคือกันพี่น้อง อิหยังบ่งมงายแหน่พุทธนั่นนะ เรื่องทานคือกัน โอ้ย พระก็สอนให้แต่บริจาคทาน ให้ทานนั่นทานนี่ เพิ่นสอนน่ะ มันเป็นผลประโยชน์ของเพิ่นบ่ สอนในทางที่ตัวเจ้าของสิได้ประโยชน์บ่ พี่น้องว่า ทานเนี่ยผมว่ามันก็ทานแต่พอดีพองาม แล้วบ่จำเป็นต้องไปทานแต่กับพระนั่นนะ ทานกับคนเขาบ่มี ทานกับสัตว์กับสาราสิ่ง ความเมตตา ความปราณีนี่แหละพี่น้อง มันคือความสุข มันคือบุญ บุญมันบ่ได้อยู่กับเงินพี่น้อง บุญมันอยู่กับใจเฮา บุญมันอยู่ที่ใจเฮาแหม เฮาเฮ็ดแล้วเฮามีความสุข นั่นเป็นบุญเด้ผมว่า บุญมันบ่ได้อยู่โลกหน้าโลกอนาคต บุญมันอยู่ในโลกนี้ล่ะ อันนี้ผมชวนพี่น้องเว้าเนาะว่า พี่น้องคิดว่าพี่น้องยังยกย่องพระเวสสันดรอยู่บ่ พระเวสสันดรนี่เป็นบุคคลที่ควรยกย่อง หรือว่าเป็นบุคคลที่ควรบ่เอาเป็นแบบอย่างนะ ย้อนว่าคิดว่าลูกเมียเป็นทรัพย์สินนั่นนะ แล้วพี่น้องเนาะ หลายที่หลายบ่อนก็เฮ็ดบุญผะเหวด บุญหยัง ผมก็บ่ได้ว่าดอก เป็นตามฮีตนะ แต่ว่าโลกยุคสมัยใหม่นี่ผมว่าสิไปด่าเด็กน้อยมันบ่ได้เด้ สิว่าเด็กน้อยมันบ่เฮ็ดบุญ บ่ไปนั่งฟังเทศน์พระเวส 13 กัณฑ์นี่ เด็กน้อยมันตั้งคำถามเด้ ว่าเป็นหยังต้องไปนั่งฟังเรื่องของคนที่บ่ฮักครอบครัวนำ ไปนั่งฟังเรื่องที่มันแต่งขึ้น มันเป็นเรื่องแต่งแหม มันบ่แม่นเรื่องจริง คนทั่วไปเขาบ่เฮ็ดนะ มันสิมีอยู่เรื่องพระออกพระอินทร์ เรื่องนั้นเรื่องนี้ มาเกิดเป็นนั่นเป็นนี่ แล้วมาอันนั้นอันนี้ โอ้ย มันยากแหละพี่น้อง มันเบิดยุคแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็อย่าว่ากัน ผมเอาเรื่องนี้มาเว้าเพื่อว่า บางเทื่อน่ะ เรื่องของการเฮ็ดบุญประเพณี เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ บางเทื่อมันต้องเบิ่งตามยุคตามสมัย เด็กน้อยรุ่นใหม่เขาตั้งคำถามก็ต้องฟังเขา มันต้องฟังเด้พี่น้อง บ่แม่นแต่สิเฮ็ดตามฮีตตามคองแบบเก่า โดยที่บ่เบิ่งเหตุและผล บ่ฟังเสียงของคนที่เขาเกิดมารุ่นมาใหม่นี่แหม เพราะคนรุ่นนี้เด้ เขาสิอยู่ต่อไป คนรุ่นเก่ามีแต่ตายไปนะ เนาะ อันนี้แหละพี่น้อง บุญเดือน 4 บุญผะเหวดเนี่ย พี่น้องคิดเห็นจั่งใดกับเรื่องพระเวสสันดร ให้พี่น้องลองคอมเมนต์มาเบิ่งเนาะ